สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้องมื้อนี้ก็พามาหาเก็บดอกกระเจียวค่ะดอกกระเจียวแหลงงามๆเลยนะคะเฮาได้มากก็ได้จัก น้อยแล้วนะคะได้บ่ทันได้หลายเนาะค่ะเพราะว่ามันกำลังสิดอกตุ่มๆงามๆนะคะเพิ่นก็มาเก็บเรื่อยๆอยู่นะคะเอาก็ไปลุ้นกันข้างในคือเก่าพุ่นล่ะค่ะว่าเฮาสิมาหน่อยมาหลายซ้ำใดเนาะค่ะเฮาสิได้งามซ้ำใดเนาะค่ะมื้อนี้ไปค่ะ ดอกนี้งามงามค่ะ แต่กระดอกหน่อยนะคะเนาะ ฝนบ่ตกใส่อีกค่ะ ฝนฝนมันตกดุนแล้ว สองดอกนี้งามงามค่ะพี่น้อง อันนี้ดอกตุ่มๆเลยค่ะ อื้อหือขาหักไหมแต่มีดก็จิ้มบ่ลงค่ะ อืม ตัวนี้กำลังปรุงเลยค่ะ โอ้ดอกนี้เป็นตาแสบค่ะ เราต้องหาหมองมันออกเนาะค่ะ บ่ค่อยสำก็ได้บ่งาม ปลาดอกนี่เบิ่งกำลังออกดอกค่ะ โอ้โห โอ้ถึกกว่าที่หินมัน จุบจุบ ปาดขาค่ะ ดอกนี้ก็กำลังงามงามเลยค่ะ ดึงออกแบบนี้ เอา จิ้มอะไรก็บ่ถึงนะคะ อันนี้มัน เป็นนอกำลังออกดอกค่ะ นี่ละมันแสบ เอา ดิน หญ้าเพกได้ค่ะพี่น้อง ใต้ก็เป็นหินมันเนี่ย กินได้บ่ดอกนี่ ฟ้าดอกนี้มันงามแต่ค่ะ ก็มันถือบ่ถึงค่ะแท่งไปสั่นละพี่น้อง แต่ก็ถืออยู่ค่ะ ดอกนี่ดอกบักงามเลย โอ้ ดอกนี่งามงามค่ะ อ่าตอนนี้ก็งามมัน ขาอีแก่เลยเนาะขาเนาะ นี่อีกดอกหนึง ปะตินโท ดอกนี้ ขอขายาวๆนะจ๊ะ งามค่ะค่ะเป็นชั้นเป็นชั้นเลย อืม ว่ามันก็จิ้มถึกจิ้มบ่ถึกแล้วค่ะ สามดอกงามๆเลยค่ะ สองดอกนี่งามงามค่ะ อีกดอกนึง โอ้เสียงใบไม้คากคากแท้ค่ะ เบิ่งนี่ล่ะ งามคักค่ะ เอ้าบ่ถือดิ บ่ได้ลีลาได้ค่ะพี่น้องมันบ่ถืออีหลี แถวนี้ตั้งกล้องบ่ได้เด้อค่ะเด้อเบิ่งรถเบิ่งสภาพ มันหกค่ะ เอา แต่ว่าหกหกนี่มีแต่ดอกงามๆนะคะเนาะนี่คนบ่เห็นค่ะ ปลาดอกนี้งามๆค่ะ ว่าถึกแหละเพราะว่ามันตีงดุกดิก <laughs> ปาดดอกนี้ไหม น่ะ บ่มีความสามารถอีกแล้ว <laughs> ปาดงามคักงามแน่นะคะเบิ่งนี่ โอ้โห งามอีกแล้วค่ะงามอีกแล้ว พุ่นน่ะ เต็มถุงแล้วค่ะ ปาดดอกนี้มางามเลยค่ะ บ่แทงเด้นี่ อุ๊ยแทงเอาดีกว่า ว่าจะบ่แทง อันค่าควรหิน ฟังทางใดล่ะ ขนาดปาดถึกด้วยนี่ค่ะ จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของแพ้วแล้วนะคะ แพ้วก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเลยนะคะเอาผลงานดอกกระเจียวของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่นะคะที่แรกแพ้วใส่ถุงหูหิ้วนะคะพี่น้องมันเต็มคักนะคะแพ้วก็เลยทายมาใส่เป็น ถุงยามเนาะค่ะมาจังสีได้บ่เหี่ยวบ่อัดกันปานใดเนาะค่ะมันจังสีดอกงามๆจังซี้ ถ้ามันใส่อันถุงหูหิ้วอยู่มันก็มีอากาศที่ร้อนเนาะค่ะพี่น้อง ก็สามารถที่ดอกกระเจียวเฮาเหี่ยวได้เนาะค่ะถ้าเอาใส่จังซี่มันก็มีแนวแบบระบายอากาศได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ละค่ะเอานี่เนาะค่ะผลงานของเฮามื้อนี้ล่ะค่ะก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะมีแต่ดอกงามๆเลยค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แพรก็สิพอไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำได้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ มื้อนี้อีกากะหาวหลายค่ะ เอาอยู่กากาเบิดโคกเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะกลับบ้านนำกันค่ะ